ครับสวัสดีครับผมต้อมคนคลั่งบินนะครับ มานะครับคลิปนี้จะมาสอนการดู วาล์ว การดูบ่าวาล์วนะครับว่าตัวไหนจมไม่จมตัวไหนใช้ได้นาน ตัวไหนยังใช้ได้อีกนานตัวไหนอายุใกล้หมดแล้ว นะครับ จะดูอย่างไร จริงๆมันดูไม่ยากนะครับแต่มันก็ต้องดูจริงๆมันก็ต้องแกะมาดูแหละแต่จริงๆเราก็ดูข้างนอกก็ได้นะครับอันนี้นะครับผมจะเอา ฝาสูบของ 95V รุ่นเดียวกันนะครับเป็นรุ่น 95V ทั้ง2ตัว บนกับล่างตัวบนตัวล่างกับตัวบน นะครับ ก็เป็นรุ่นเดียวกันเลยนะครับจะมาให้ดูว่าระหว่าง2ตัวนี้มันมีนัยยะอะไรที่ต่างกันตัวไหน ใช้งานได้ทนกว่าตัวไหนจะสามารถใช้งานได้นานกว่าซึ่งเป็นรุ่นเดียวกันนะครับมาดูกันอย่างนี้นะฮะสมาชิกเห็นไหมครับว่าดูตัวบนก่อนนะครับ ดูตัวบนครับ ดูตัวบนครับ ดูตัวบนดูบ่ามัน สมาชิกสังเกตไหมครับว่า เห็นไหมครับตัวบนเดี๋ยวก่อนนะผมให้ดูชัดๆสมาชิกดูก่อนครับนี่ เห็นไหมครับ เห็นไหมครับ ให้ดูสันบ่ามัน เห็นไหมครับ ตัวบนนะนี่ตัวบนนะครับผมวางไว้ก่อนนะมาดูตัวล่างครับ สังเกตเห็นไหมครับ ตัวล่างครับ ดูสังเกตไหมครับว่าตัวเนี้ยตัวล่างก็คือตัวนี้นะครับเดี๋ยวผมขออนุญาตวางกล้องนะครับ วางเลยนะครับสังเกตไหมครับว่าตัวล่างเนี่ยตัวล่างคือตัวเนี้ย สันมันจะหนากว่า สันมันจะหนามันจะไม่ลงไปในเบ้าของวาล์วที่ฝาสูบ สังเกตไหมครับ อย่างเงี้ยมันจะทนกว่า มันจะหนากว่าคือบ่าวาล์วมันหนากว่าจะทนกว่า สังเกตยังไงง่ายๆครับวิธีการคือเอาไม้จิ้มฟันนะครับเห็นไหมครับไม้จิ้มฟัน ดูนะครับผมจะเอาไม้จิ้มฟันเข้าไปหาตัววาล์วแล้วก็ผลักออกมาข้างนอกวงครับดูนะฮะผลักปุ๊บมันจะหลุดออกมานอกวงเลย มันจะเห็นไหมมันจะออกมานอกวงเลยปุ๊บผลักทะลุออกมานอกวงปุ๊บเห็นไหมครับทะลุเลย ฝั่งนี้เหมือนกันฝั่งนี้เหมือนกันดูนะครับโอ้โทษที โทษทีฝั่งนี้เหมือนกันครับดูนะฮะ ปึ๊กนอกวงเห็นไหมครับดูดวิ่งมาหาวาล์วไอดีวาล์วไอเสียเลยเห็นไหมครับ เห็นไหม อย่างเงี้ยสันมันหนาสันมันลอย สันมันลอยอยู่ มาดูตัวนี้ครับมาดูตัวที่ผมบอกว่าอายุมันจะสั้นมาก ตัวนี้มันบดอยู่นะมันอยู่แล้วแต่ว่าผมว่าครั้งต่อไปเนี่ยถ้าเกิด จะมาบดเนี่ยผมว่าหมดโอกาสแล้วอย่างเงี้ยหมดโอกาสแล้ว นะครับดูครับ ดูนะครับเหมือนกันเอาบาจิ้มฟันวางไว้ตรงนี้นะครับ เสร็จปุ๊บ ตึกเห็นไหมครับติดเห็นไหมฮะ ติดสันมาแล้ว ติดขอบมันไม่ไป ฝั่งนี้เหมือนกันดูนะครับฝั่งนี้เหมือนกันครับ ฝั่งนี้เหมือนกันดูนะฮะ ฝั่งนี้เหมือนกันดูครับฝั่งนี้เหมือนกันดูครับ ดูนะฮะ ปึ๊บติดครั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 บ <laughs> ดูครับติดทุกอย่างเลย ตัวเนี้ย บ่าวาล์วมันบางมากแล้วนะครับ ตัวเนี้ยนะฮะมันบางมากๆนะครับ ผมบอกสมาชิกเลยเนี่ยครับ อย่างเงี้ยอายุสั้นแน่ ไม่มีโอกาสได้บดแล้วนะครับ ผมบอกแล้วเสียถ้าจมกว่านี้คือเสียเลย แล้วเวลาอีกอย่างหนึ่งคืออาการพวกนี้พอบ่าวาล์วมันเริ่มไม่ดีเนี่ยมันเริ่มบางเนี่ยบ่าวาล์วมันเริ่มบางเนี่ย ปัญหาของมันคือว่าอะไรรู้ไหมสมาชิก พอมันเวลาที่มันมีความร้อนเนาะเวลา ฝาสูบเนี่ยมันจะมีความร้อนอยู่แล้วระหว่างตัววาล์วเนี่ยนะครับมันจะมีความร้อนเยอะอยู่แล้วจะเป็นจุดที่ค่อนข้างมีแรงบีบอัดเยอะนะครับ จุดนี้นะครับ แล้วก็มีความร้อนสูงกับเพื่อนอยู่ละตรงช่วงฝาบนเนี่ย นะครับ ปัญหาอยู่ตรงนี้คือว่า ไอตอนคุณเช็คเนี่ยมันอาจจะ ไม่รั่ว แต่พอมีอุณหภูมิและแรงอัดเข้าไปเนี่ย มันอาจจะบางจนมันทำให้มันฟิวรั่วได้ ตรงเนี้ยสำคัญ ครับเดี๋ยวผมเช็ควาล์วให้ดูนะครับอันนี้ผมบดแล้วล่ะบดเรียบร้อยหมดแล้วนะครับทำเต็มที่ลำได้แค่นี้นะครับอ้าวดูครับ ไอเสียตัวนี้ไม่รั่วเห็นไหมครับไอเสียก็ไม่รั่วเห็นไหม ไม่รั่วนะครับ แต่มันจะมีซึมๆเล็กๆออกมาบ้างอันนี้เพราะด้วยความบางของมันไอเสียไอดีครับ ไอดีครับ ไอดีครับ ไอดีก็ไม่รั่วเห็นไหมครับเห็นไหมครับ แต่มันจะมีซึมๆเฉมๆมาบ้างๆบางๆอะครับออกมาบ้างตรงขอบๆมันอะ ตรงขอบๆมันเห็นไหมเห็นไหม แป๊บนึงนะครับเนี่ยตรงเนี้ย เนี่ยตรงขอบๆมันเนี่ยตรงไหนครับมันจะมีมันจะเริ่มมากองข้างล่างเลยเห็นไหม เห็นไหมมันจะมีขอบๆมันขอบวงกลมมันนะครับเนี่ยตรงเนี้ย นะครับเนี่ยอย่างเงี้ย นะครับถามว่าใช้ได้ไหม ถามว่าฝายังใช้ได้อยู่นะครับ แต่ว่ารอบมันอาจจะไม่นิ่งเท่าที่ควรเท่าไหร่ นะครับรอบจะไม่นิ่งนะดูตัวนี้ครับมาดูพวกนี้ 95V นี่เป็นบ่าวาล์วอลูมิเนียมนะต้องบอกก่อนนะครับเป็นบ่าวาล์วอลูมิเนียมนะครับ อันนี้มาดูอีกตัวหนึ่งครับตัวนี้บ่าวาล์วหนาๆดูนะครับที่มันหนา ดูครับ ดูสิครับเนียนกว่าไหมเห็นไหม เห็นไหม เห็นไหม ไม่มีเลยไม่มีโอกาสที่มันจะวิ่งมากองเลยเพราะมันหนาสันบ่ามันหนา ดูครับอันนี้ไอเสียต่อนะครับ สันบ่ามันหนามากครับดูครับสมาชิก เห็นไหมครับมันหนาเห็นไหมฮะ ครับเนียนไหมผมบดวาล์วต้องได้แบบนี้นะ ต้องไม่มีซึมแทบจะไม่มีซึมเลยมันถึงจะดีแต่บางตัวมันก็จะมีซึมบ้างนะครับ มันก็เป็นที่คุณภาพแต่อ่านนะครับนี่ครับนี่คือ 95V ที่ผมบอกว่าอายุมันจะสั้นลงเพราะบ่าวาล์วมันเป็นอลูมิเนียม แต่มาดูครับชิ้นนี้ครับ ชิ้นนี้นะครับคือ 120 SE นะครับเป็น 120 รุ่นเก่า SE นะบ่าวาล์วเป็นทองเหลืองครับสมาชิกสังเกตง่ายๆเห็นไหมครับ เป็นทองเหลืองเห็นไหมครับเป็นทองเหลืองเห็นไหมครับ เห็นไหมเป็นทองเหลืองทั้งไอดีและไอเสียนะครับดูครับมาดูกันว่ามันจะมีซึมไหมอันนี้ก็บดแล้วนะมันจะมีซึมไหมอยากให้เห็นเหมือนกันไอเสียครับ ดูนะฮะ ดูครับ ดูครับสมาชิกไอเสียนะตัวบนนะครับตัวเล็ก ดูครับเนียนไหมสมาชิก ดูดิ บ่าวาล์วทองเหลืองเนี่ยมันสุดจริงนะครับผมบอกจริงๆแล้วทนด้วย แล้วดูนี่ก็บ่าก็ยังเหลือเยอะเลยเห็นไหมครับนี่บ่าลอยเห็นไหมครับนี่อย่างเงี้ยเหลือเยอะเลยเนี่ยอย่างเงี้ยนี่ครับมันติดไหมครับนี่ บ่ายังเหลือเยอะเลยครับเนี่ยครับโอเคไหมฮะเดี๋ยวดู ID ครับคันนี้ ID นะครับ ดูความเนียนของมันดีบ่าวาล์วทองเหลืองดู ID ครับคันนี้ ดูครับ เนียนไหม <laughs> เนียนกิ๊บเลย ดู ID ฝั่งตัวใหญ่ฝั่งซ้ายนะครับ ID ไอวาล์วตัวซ้ายนะครับ ดูสิสมาชิก เนียนต่างกันไหม <laughs> นี่แหละครับ ผมเลยบอกไงตอนเนี้ย ผม คิดถึงเครื่องรุ่นเก่าๆนะครับนี่ครับให้เห็นชัดเจนนะครับ ว่า บ่าวาล์วเป็นอะไรแบบไหนนะครับรุ่นใหม่ อายุจะสั้นลงนะครับผมบอกก่อนเพราะว่ามันทำเป็นบ่าวาล์วอลูมิเนียมหมดแล้ว นะครับอ่ะถือว่าเป็นความรู้ให้สมาชิกนะครับ เป็นความรู้มานำมาแชร์กันมาบอกกันนะครับ วาล์วแบบไหนเลือกวาล์วแบบไหนถ้าอยู่ในฝาสูบแล้วจะดีไม่ดีอย่างไรนะครับถือว่าเป็นคลิปความรู้เล่นๆนะครับนำไปใช้ปฏิบัติได้นะครับก็ลองไปดูกันนะครับโอเคครับผมขอบคุณมากครับสวัสดีครับ ฝากกดไลค์กดแชร์หน่อยนะครับดูแล้วก็กดไลค์ให้ผมหน่อยนะ สมาชิก หลายท่านดูแล้วไม่กดไลค์ให้ผมเลยนะครับ <laughs> ดูแล้วกดไลค์ให้ผมนิดนึงนะครับเป็นกำลังใจให้กันนะครับ กดไลค์กดแชร์นิดนึงนะครับบางทีผมคิดว่า ในฐานะคนทำคลิปนะครับในฐานะที่ผมทำคลิปเนี่ย ผมก็อยากให้ ความรู้ที่ผมทำลงไปเนี่ยนะครับได้ ไปแชร์หาสมาชิกคนที่ยังไม่รู้บ้างนะครับในฐานะที่ผม เป็นคนทำคลิปนะครับนะ ก็ ดูช่วยผมหน่อยละกันนะครับฝากแชร์หน่อยนะครับเป็น ลู่ทางเป็นความรู้ให้สมาชิกที่ยังไม่รู้เกิดอยากมาลองมาทำเครื่องยนต์ลองมาทำอะไรอย่างเงี้ยนะครับก็จะได้ นำมาปรับนำไปใช้ได้นะครับถือว่าเป็นความรู้ให้กันด้วยนะครับการแชร์ถือว่าเป็นการให้ความรู้สมาชิกท่านอื่นด้วยนะครับ นะ อ่ะโอเคครับผมขอบคุณมากครับสวัสดีครับ